สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่บทที่ เจ็ด นะคะ ความเสี่ยงจากการลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ ออกทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ความเสี่ยงต่างๆนะคะ จากการลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ค่ะ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยค่ะ จะมีนะคะ ความเสี่ยงทางด้านราคา แล้วก็ความเสี่ยงจากการลงทุนต่อค่ะ ความเสี่ยงทางด้านราคานะคะ คือราคาของตราสารหนี้ค่ะ จะลดลงนะคะ ตัวนี้ค่ะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของราคาหุ้นกู้ค่ะ มันจะมีความสัมพันธ์กันในทิศทางตรงกันข้ามกับอัตราดอกเบี้ยในตลาดนะคะ ก็คือมูลค่าของตัวของราคาค่ะจะสูงขึ้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลงค่ะ และมูลค่าจะลดน้อยลงนะคะ เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นค่ะ ตัวนี้หุ้นกู้ค่ะ ที่มีอายุครบกำหนดไถ่ถอนนะคะ ยาวหรือว่ามีอายุครบกำหนดไถ่ถอนแบบนานกว่านะคะ ตัวนี้ค่ะ จะมีความเสี่ยงในการเปลี่ยนแปลงมากกว่าหุ้นกู้ที่มีอายุครบกำหนดไถ่ถอนที่สั้นกว่า พูดง่ายๆว่าหุ้นกู้ที่เหลือระยะเวลามากกว่านะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลง นะคะมากกว่าหุ้นกู้ที่มีอายุครบกำหนดไถ่ถอนที่แบบน้อยๆนะคะ สำหรับผู้ที่ลงทุนนะคะ ที่เลือกลงทุนในหุ้นกู้จนครบกำหนดไถ่ถอนค่ะ ผู้ลงทุนนะคะ จะไม่ได้รับผลกระทบจากความเสี่ยงนี้ค่ะ คิดไว้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ ความเสี่ยงจากการลงทุนต่อค่ะ คือความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนนะคะนำดอกเบี้ยที่ได้รับจากการลงทุนเนี่ยไปลงทุนต่อหรือว่า ไปซื้อตราสารหนี้ชุดใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เมื่อได้รับอัตราผลตอบแทนที่ลดลงค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเกิดในสภาวะหรือว่าในเกิดในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดลดลงค่ะ จึงเป็นนะคะความเสี่ยงจากการลงทุนต่อนะคะ หรือเราจะเรียกว่าโลนะคะ ถัดมาค่ะ ความเสี่ยงทางด้านเครดิตค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ความเสี่ยงที่เกิดจากการผิดนัดนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือนะคะ ความเสี่ยงที่ผู้ออกหุ้นกู้ค่ะ ไม่สามารถชำระดอกเบี้ยหรือมูลค่าที่ตราไว้บางส่วนหรือว่าทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าผลประกอบการไม่ดีค่ะ หรือว่าตัวสภาพคล่องของผู้ออกหุ้นกู้นั้น หรือว่าอาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆของเขาค่ะ ทำให้ไม่สามารถชำระดอกเบี้ยหรือมูลค่าที่ตราไว้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ความเสี่ยงจากการถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือค่ะ ตัวนี้คือความเสี่ยงของผู้ออกนะคะ ที่ถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงมาค่ะ ส่งผลให้ตราสารหนี้ที่ผู้ถือนั้นค่ะ มีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะราคาขายจึงขายได้ราคาน้อยลงค่ะเพราะว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะความเสี่ยงจากนะส่วนต่างและระหว่างอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้ภาคเอกชนที่เพิ่มขึ้นจากพันธบัตรรัฐบาลค่ะตัวนี้ค่ะคือส่วนต่างระหว่างอัตราผลตอบแทนนะคะตราสารหนี้ภาคเอกชนที่เพิ่มขึ้นจากอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรที่มีอายุคงเหลือเท่ากันค่ะเช่นนะคะกรณีของหุ้นกู้ภาคเอกชนที่มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้สูงกว่าสูงกว่านะคะตัวนี้ค่ะจะมีตัวของ credit spread ตัวนี้ค่ะสูงขึ้นนะคะ นะฮะ สูงขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะคือความเสี่ยงจากสภาพคล่องนะคะคือความเสี่ยงที่ผู้ถือค่ะไม่สามารถซื้อขายได้ณเวลาที่ต้องการซื้อขายในราคาที่เหมาะสมนะคะโดยนะคะความเสี่ยงดังกล่าวค่ะสามารถดูได้จากส่วนต่างของราคาที่เพิ่มขึ้นนะคะระหว่างราคาเสนอซื้อและเสนอขายค่ะ นะคะ ส่วนต่างของราคาที่เพิ่มขึ้นค่ะในส่วนของสภาพคล่องนะคะถัดมาค่ะคือความเสี่ยงจากการลงทุนในตราสารหนี้ที่ถูกไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนะคะตัวนี้ค่ะ เขาบอกว่าคือความเสี่ยงที่เกิดจากผู้ออกหุ้นกู้ค่ะ ไถ่ถอนก่อนครบกำหนดนะคะซึ่งทำให้ผู้ลงทุนค่ะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะคะงวดที่เหลืออยู่นะคะความเสี่ยงประเภทนี้ค่ะจะเกิดขึ้นเมื่อ อัตราดอกเบี้ยในตลาดต่ำลงค่ะผู้ออกจึงใช้สิทธิ์นะคะไถ่ถอนก่อนครบกำหนดนะคะผู้ลงทุนใน Callable Bond ค่ะตัวนี้ค่ะ ผู้ลงทุนใน Callable นะคะยังมีความเสี่ยงในการลงทุนต่ออีกไปด้วยค่ะเพราะเงินที่ได้จากการไถ่ถอนเมื่อนำไปลงทุนต่อแล้วค่ะอัตราผลตอบแทนที่ลดลงนะคะเพราะอัตราดอกเบี้ยในตลาดลดลงค่ะ ตัวนี้นะคะสองต่อนี้นะคะ Callable Bond นะคะ ประมาณค่ะ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของ yield curve ตัวนี้ค่ะ ความเสี่ยงที่ราคาของพันธบัตรและหุ้นกู้ในพอร์ตการลงทุนนะคะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างของ yield curve ค่ะตัวนี้ค่ะเช่นสภาวะที่ yield curve ค่ะมีลักษณะชันขึ้นนะคะ มีความหมายว่าส่วนต่างระหว่างอัตรานะคะดอกเบี้ยระยะสั้นและระยะยาวเพิ่มขึ้นค่ะดังนั้นค่ะราคาของตราสารหนี้ระยะยาวค่ะจะลดลงมากกว่าเมื่อเทียบกับตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะ อันนี้ค่ะ ตัว yield curve มีสี่แบบนะคะจำได้กันใช่ไหมคะ ที่เป็นแบบปกติใช่ไหมคะที่มันจะเป็นแบบปกตินะคะตัว invert นะคะตัว hump นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว flat ค่ะสี่แบบ นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ เป็นความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นความเสี่ยงของการลดอำนาจซื้อค่ะ เพราะว่าตราสารหนี้ทั่วไปค่ะ จะจ่ายคงที่ค่ะ เมื่อนะคะ ทางการเงินเฟ้อสูงขึ้นค่ะ ทำให้อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงลดลงนะคะ นี่ค่ะ เงินเฟ้อสูงขึ้นนะคะ ผลตอบแทนที่แท้จริงจะลดลงค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ กระทรวงการคลังก็มีการออกพันธบัตรชดเชยเงินเฟ้อออกมาค่ะ เพื่อขจัดความเสี่ยงประเภทนี้ออกไปได้ค่ะ ถัดไปค่ะ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ คือความเสี่ยงที่ผู้ถืออาจจะได้รับผลตอบแทนลดลงนะคะ จากการถือตราสารหนี้สกุลเงินต่างประเทศค่ะ ความเสี่ยงจากเหตุการณ์หรือว่าในช่วงในเรื่องของอีเวนต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ คือความเสี่ยงเป็นที่เป็นปัจจัยภายนอกค่ะ อาจจะเป็นพวกการเมืองนะคะ เศรษฐกิจการเมืองต่างๆ หรือรวมไปถึงภัยธรรมชาติต่างๆนะคะ ที่เป็นความเสี่ยงทำให้นะคะ ราคาหุ้นลดลงนะคะ ถัดมาค่ะ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎระเบียบหรือภาคกฎหมายค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าภาครัฐค่ะ เรียกเก็บภาษีในการลงทุนตราสารหนี้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ผู้ถือตัวนี้ค่ะ ได้รับผลตอบแทนที่ลดลง หรือว่าถ้าเขามีการเรียกเก็บภาษีหรือมีการลดภาษีอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีความเสี่ยงแน่นอนค่ะ ไม่ ถ้าเกิดว่าไม่เสี่ยงมากก็เสี่ยงน้อยค่ะ ถัดไปค่ะ ความเสี่ยงในระดับประเทศค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือการผิดนัดชำระหนี้ในพันธบัตรรัฐบาลที่ออกจำหน่ายค่ะ ตัวนี้ค่ะ ความเสี่ยงระดับประเทศตัวนี้เขาบอกว่าที่เราเคยเรียนมานะคะ คือพันธบัตรรัฐบาลจะมีการผิดนัดชำระหนี้ต่ำถูกไหมคะ ก็คือจะมีความเสี่ยงน้อยที่สุดใช่ไหมคะ แต่นะคะเขาก็มีออกมาค่ะว่ามันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่รัฐบาลนะคะผิดนัดชำระหนี้ได้เหมือนกันนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ ความเสี่ยงจากการไม่เข้าใจหลักทรัพย์ที่ลงทุนค่ะ ตัวนี้ค่ะ คือการที่ผู้ลงทุนนั้นค่ะ ไม่ได้รู้เกี่ยวกับหลักทรัพย์นั้นเลย ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับการลงทุนค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นความเสี่ยงที่เขาต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้เข้าใจการลงทุน เขาไม่ได้เข้าใจในส่วนของตัวของหลักทรัพย์นี้ค่ะ ฉะนั้นเขาก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนในหลักทรัพย์ค่ะ ถัดมาค่ะ มาต่อกันที่แบบประเมินความเสี่ยงของตราสารหนี้นะคะ จากความเสี่ยงทางด้านเครดิตกันค่ะ เขาบอกว่าการออกจำหน่ายหุ้นกู้นะคะ แบบจัดจำหน่ายในวงกว้างหรือจำหน่ายแก่ประชาชนนะคะ ตัวนี้ค่ะ กลต.ค่ะ เขาจะกำหนดให้ผู้ออกหุ้นกู้ค่ะ ต้องมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือก่อนนะคะ เพื่อที่จะใช้วัดระดับความสามารถในการชำระหนี้ค่ะ โดยจะแบ่งเป็นระดับสากลแล้วก็ภายในประเทศค่ะ ระดับสากลนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะมีในส่วนของ Moody เอส แอนด์ พี แล้วก็ตัว Fitch ค่ะ ภายในประเทศค่ะ ตัวนี้ก็คือจะมีในส่วนของ ที อาร์ เอส แล้วก็ตัว Fitch ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ ออกแน่นอนค่ะ ยังไงก็ ออกนะคะจำให้ดีค่ะ เขาจะแบ่งเป็นระดับที่ผู้ลงทุนสามารถลงทุนได้นะคะตัวนี้คือลงทุนนะฮะก็คือช่วง investment ถูกไหมฮะ ตัวของ สาม เอ ตัวนี้ค่ะ คือนะคะเป็นระดับเครดิตสูงที่สุดเลยค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นการผิดนัดชำระหนี้ต่ำที่สุดค่ะ ผิด นัดชำระหนี้นะคะ สุดค่ะ ที่สุดนะคะส่วน สอง เอ ค่ะถัดลงมาค่ะคือ ผิดนัดชำระหนี้ต่ำนะคะตัวนี้ค่ะ ผิดนัดนะคะ ชำระ หนี้ ต่ำค่ะ ต่ำเฉยๆได้ไหมคะต้องต่ำมากนะ ส่วน A ค่ะคือการผิดนัดชำระหนี้ต่ำเฉยๆค่ะ ต่ำนะคะส่วน B ค่ะตัวนี้ค่ะ สาม บี นะคะคือ การผิดนัดชำระหนี้ปานกลางค่ะ ปาน กลางนะคะตัวนี้ค่ะ แล้ว สอง บี ล่ะทำไมมันถึงเป็นในช่วงของสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของช่วง high yield นะคะตัวนี้ ปึ๊บนะคะ ตัวนี้คือมีความเสี่ยงแล้วนะคะเริ่มมีความเสี่ยงแล้วค่ะ นะคะ เริ่มมีความเสี่ยงนะคะตัวนี้ สอง บี ค่ะ คือนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ค่ะมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถชำระหนี้อยู่ในระดับสูงค่ะ นะคะ ต่างกันนะคะ มี ความ เสี่ยง ที่จะ ผิด นัด ชำระ หนี้สูงค่ะ นี่ค่ะ ถัดมาค่ะ สอง บี ค่ะเอ้ย B เดียวค่ะ คือมีความเสี่ยงค่ะ ที่ จะผิดนัดชำระหนี้สูงมากค่ะ แล้ว สาม บี ล่ะคะ สาม ซี ล่ะคะ ไม่ใช่ สาม บี สาม บี ล่ะคะ คือตัวนี้ค่ะ คือมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้สูงที่สุดค่ะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยทั้งหมดเลยค่ะ มีความเสี่ยงในการชำระหนี้สูงที่สุดนะคะ ถ้าดีล่ะคะ ดีค่ะ คือผิดนัดชำระหนี้ค่ะ นี่ถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราจะเขียนออกมาให้จำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ มาลองทวนกันดูนะคะ สาม เอ ค่ะ ไหมคะ ลงมาเป็น สอง เอ ลงมาเป็น A ค่ะ ลงมาเป็น สาม บี ถูกไหมคะ ลงมาเป็น สอง บี ค่ะ ลงมาเป็น B เดียวค่ะ และเป็น C C C ถูกไหมคะ C C แล้วก็ C ค่ะ ปึ๊บ C ค่ะ ขอขึ้นไปอีกหน่อย ขอขึ้นไปอีกหน่อย เหลือตัว D แล้วก็ D ค่ะ ถูกไหมคะ สาม เอ ค่ะ คือผิดนัดชำระหนี้ต่ำที่สุดใช่ไหมคะ ผิดนะคะ ตัวนี้คือผิดนัดชำระหนี้ต่ำที่สุดนะคะ แล้วอันไหนที่ผิดนัดชำระหนี้สูงที่สุดล่ะคะ มีโอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้สูงที่สุดคือ คือข้อไหนคะ ถ้าไม่ดูกลับไปดูค่ะ คือ C ถูกไหมคะ นี่ค่ะ C คือผิดนัดชำระหนี้สูงสุด สูงที่ ให้จำไว้ว่าตัวนี้นะคะ คือปานกลางค่ะ อยู่ในระดับปานกลางนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบจำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ให้เขียนออกมาแบบนี้เลย ไล่ลงมา แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า D คือผิดนัดชำระหนี้นะคะ D คือผิดนัดนะคะ นะคะ สาม บี ตัวนี้ค่ะ คืออยู่ในระดับปานกลางค่ะ นะคะ สาม เอ คือผิดนัดชำระหนี้ต่ำที่สุดค่ะ C ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือจะเป็นการผิดนัดชำระหนี้สูงที่สุดนะคะ หลังจากนั้นก็เรียงเอาค่ะ ผิดนัดผิดนัดชำระหนี้ต่ำมาก ต่ำเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ สูงมาก สูงเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เรียงกันเอานะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถัดมาค่ะ มาดูการประเมินความเสี่ยงด้านราคาของตราสารหนี้ด้วย duration กันบ้างนะคะ เขาบอกว่า duration ค่ะ เป็นเครื่องมือวัดความไวหรือว่าวัดความ sensitive ค่ะ หรือการวัดการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นกู้ค่ะ เมื่ออัตราผลตอบแทนดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงไป แสดงว่ามันต้องเป็นกราฟถูกไหมคะ แล้วค่ะปึ๊บ นะคะ โดยนะคะ แนวนอนของเราค่ะ คือราคา ตราสารหนี้ค่ะ ส่วนแนวตั้งคือ อัตราผลตอบแทนค่ะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของกราฟนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นปึ๊บอันนี้ค่ะ คือราคาที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาที่ เปลี่ยนแปลงจริงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาค่าเอาดูดูจากตรงนี้ค่ะ มันอาจจะดูยากใช่ไหมคะ เขาจึงนะคะคำนวณค่าออกมาค่ะ เมื่อคำนวณออกมานะคะ กราฟค่ะ มันจะกลายเป็นเส้นตรงถูกไหมคะ เพราะว่า ในการที่ดูกราฟเป็นแนวนอน หรือว่ากราฟที่กราฟเป็นเส้นโค้งอะค่ะ มันจะดูยากแล้วก็มันจะคำนวณยากอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นค่ะ เขาจึงทำให้กราฟเป็นเส้นตรงเพื่อที่จะหาว่าผลตอบแทนหรือว่าหาว่าอัตราของผลตอบแทนเนี้ยค่ะ มันส่งผลต่อราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพอดจุดมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะลากเส้นตรงไปเลยปึ๊บ นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ คือราคานะคะ ราคาที่ คำนวณ จากนะคะ duration ค่ะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการประเมินความเสี่ยงทางด้านราคาของตราสารหนี้ด้วย duration ค่ะ ถัดมาค่ะ มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อตัว duration กันบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ ระยะเวลาคงเหลือของตราสารหนี้ค่ะ เป็นปัจจัยที่ส่งผลแน่นอนค่ะ เพราะว่าเมื่ออัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงไปเท่ากันค่ะ ตราสารหนี้ที่มีนะคะ ระยะเวลาคงเหลือมากค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงราคามากกว่าตราสารหนี้ที่ระยะเวลาคงเหลือน้อยค่ะ ต่อมาค่ะ อัตราดอกเบี้ยของตราสารหนี้ค่ะ ถ้าตราสารหนี้ที่มีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ ตัวนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของราคานะคะ จะมากกว่าตราสารหนี้นะคะ ที่มีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยสูงค่ะ และข้อสามค่ะ ผลตอบแทนกระทั่งจนถึงครบกำหนดไถ่ถอนของตราสารหนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ การคำนวณณ duration อัตราผลตอบแทนที่สูงค่ะ เขาบอกว่าจะมี duration ที่ต่ำกว่าการคำนวณ duration ณ อัตราผลตอบแทนที่ต่ำนะคะ มาดูตัวอย่างข้อสอบกันบ้างค่ะ ตราสารหนี้ที่ปัจจัยอื่นๆ หุ้นกู้เหมือนกันนะคะ ตัวเลือกใดกล่าวถูกต้องค่ะ หุ้นกู้ระยะเวลาหลงเหลือสองปีนะคะ จะมี duration มากกว่าหุ้นกู้ที่มีระยะเวลาคงเหลือห้าปี อันนี้ถูกหรือผิดคะ ลองอ่ะลองอ่านโจทย์ดู ลองอ่านโจทย์อ่านช้อยดูนะคะ ข้อที่ถูกคือข้อสองนะคะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราอ่านมานะคะ หุ้นกู้ระยะเวลาคงเหลือสองปีจะมี duration มากกว่าหุ้นกู้ที่มีระยะเวลาคงเหลือห้าปี อันเนี้ยแค่เราอ่านมาแค่เนี้ยก็ผิดไปแล้วใช่ไหมคะ นะคะ ผิดนะคะ เพราะว่ามันจะมากกว่าไม่ได้ค่ะ มันต้องน้อยกว่าถูกไหมคะ น้อยกว่านะคะ ฉะนั้นอันไหนล่ะที่มากกว่าอีกนะคะ แสดงว่าข้อสามก็ผิดเหมือนกันใช่ไหมคะ มันจึงเหลือข้อสองกับข้อสี่อะค่ะ นะฮะ อันนี้คือการตัดช้อยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่รู้หรือว่าเราอ่านไปไม่พอค่ะ เราสามารถตัดช้อยได้ค่ะ แล้วก็มาดูเอาว่าข้อสองกับข้อสี่นะคะ พ่อปู่เขาบอกให้เราตอบข้อไหนนะคะ ไม่เราต้องมาอ่านต่อสินะคะ และนะคะ ผลตอบแทนนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ หุ้นกู้ที่มีระยะเวลาคงเหลือสองปีจะลดลงน้อยกว่าหุ้นกู้ที่มีระยะเวลาคงเหลือห้าปี อันนี้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะ ต้องลดลงน้อยกว่าค่ะ ฉะนั้นจึงตอบข้อ สอง ค่ะ ถัดมานะคะ ตัวเลือกใดค่ะ กล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างราคาและอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้ค่ะ อ่ะ ไปพร้อมกันนะคะ ราคาของตราสารหนี้ค่ะ มีความสัมพันธ์แบบผกผันกับอัตราผลตอบแทนถึงวันครบกำหนดไถ่ถอน ตัวนี้ถูกหรือผิดคะ ถูกนะคะ ตราสารหนี้ชนิดเดียวกันค่ะ ที่มีอายุคงเหลือเท่ากัน ตราสารหนี้ที่มีคูปองเรทนะคะ ต่ำกว่าความผันผวนของราคาจะ มากกว่าตราสาร คามากกว่า ตราสารที่ดอกเบี้ยสูงกว่า อันนี้ถูกหรือผิดคะ ถูกนะคะ ถัดมาค่ะ ตราสารหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยเท่ากันนะคะ ตราสารหนี้ที่อายุคงเหลือมากกว่าความผันผวนของราคาจะน้อยกว่าตราสารหนี้ที่มีอายุสั้นกว่า อันนี้ผิดนะคะ ฉะนั้นจึงตอบข้อสามนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ตัวราคานะคะ จะต้องมากกว่านะคะ ไม่ใช่น้อยกว่า มากกว่าค่ะ ข้อ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ สถาบันนะคะ จัดอันดับความน่าเชื่อถือ เอส แอนด์ พี ค่ะ ตัวนี้จัดอันดับบริษัท เอ็กซ์ วาย แซด ค่ะ ให้จัดอันดับเครดิต A นะคะ ตัวเลือกใดคือความหมายของอันดับเครดิตดังกล่าวนะคะ A ค่ะ จำได้ไหมคะ อ่ะ ถ้าจำไม่ได้ลองมาทวนกันอีกรอบค่ะ A A A นะคะ A A แล้วก็ A ใช่ไหมคะ B คือ อ่ะ B คือปานกลางนะคะ ฉะนั้นค่ะ อันนี้คือที่สุดนะคะ อันนี้คือมากใช่ไหมคะ อันนี้คือปกติ ที่ไม่มีที่สุดหรือว่าไม่มีมาก อ่ะ มาดูนะคะ ความเสี่ยงที่จะไม่สามารถพินัดชำระหนี้ในระดับสูง How มันไม่มีอะไรต่อ เก็บไว้ก่อนไหมคะ ความเสี่ยงที่จะไม่สามารถผิดนัดชำระหนี้ได้ ตามกำหนดอยู่ในระดับปานกลาง ข้อนี้ผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าปานกลางที่เราจำมาคือ B B B ค่ะ ถูกไหมคะ ต่อมาค่ะ ความเสี่ยงที่จะไม่สามารถผิดนัดชำระหนี้ได้ตามกำหนดอยู่ในระดับต่ำนะคะ มันมันไม่มีอะไรต่อ อ่ะ ติ๊กไว้ก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ ความเสี่ยงที่จะไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดอยู่ในระดับต่ำมาก อันนี้ก็ผิดอีก ใช่ไหมคะ ผิดสิคะ ถูกได้ไงคะ ผิดค่ะ มาดูกันว่า A เนี่ย คือไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดในระดับสูงหรือว่าระดับต่ำค่ะ ระดับ ต่ำถูกไหมคะเพราะว่า A มันคือ B ถูกไหมคะแสดงว่าการผิดนัดชำระหนี้มันก็ต้องน้อยถูกไหมคะ เรามาลองไล่ไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะจะได้จำได้เพราะว่าข้อพวกนี้มันเป็นข้อที่ให้คะแนนนะคะแสดงว่า ตัวหนังสือใหญ่ไปได้พออ่ะ A A A ค่ะ A A ถูกไหมคะ A B B B ค่ะ B B ค่ะ B ค่ะแล้วก็อ่ะ C นะคะแล้วก็ D ค่ะ A A A คือต่ำ ที่สุดนะคะ A A คือต่ำ มากค่ะ A คือ ผิดนัดชำระหนี้ต่ำค่ะ B B คือผิดนัดชำระหนี้ปานกลางนะคะ B B B อ่า ส่วน B B คือ ผิดนัดชำระหนี้สูงค่ะ B คือผิดนัดชำระหนี้สูงมากนะคะส่วน C คือผิดนัดชำระหนี้สูงที่สุดนะคะ D คือ ผิด นัดค่ะ ชำระ หนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ค่ะนะคะมาข้อถัดไปค่ะบริษัท B ค่ะกำลังประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะต้องทำให้ ปิดกิจการค่ะ ทำให้ต้องปิดกิจการนะคะบริษัท B ประสบปัญหาความเสี่ยงใดนะคะน้ำท่วมค่ะคือ อีเวนต์นะคะเพราะว่าเป็นภัยธรรมชาติค่ะ เอา น้ำท่วมตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันเป็น ภัยธรรมชาตินะคะ ค่ะ ตัวเลือกใดค่ะไม่ถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะของความเสี่ยงของตั๋วแลกเงินนะคะตัวนี้ เพิ่มเข้ามา ข้อนี้ตอบข้อ สองนะคะเพราะว่า ตัวนี้ค่ะต้องเป็นความเสี่ยง สูงค่ะ เพิ่มเข้ามานะคะ